ผู้ชายก็ฝึกหล่อ เออเท่ๆเอาละค่ะวันนี้เราจะมาทบทวนจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปดูกันเลย เรียกว่าอะไรคะเนี่ย เรียกว่าอะไรคะเนี่ย ตารางร้อยทำไมเรียกว่าตารางร้อย ใช่แล้วเพราะว่ามันมีอยู่ร้อยช่องนะคะ ต่อไปค่ะ ตารางสิบใครไม่ยังไม่ตอบคุณครูจิมมี่เลย มีไหมใครไม่ตอบเลยใครไม่รู้จักตารางร้อยตารางสิบ ดูนะอ้าวต่อไป ตารางอะไรคะ ตารางหน่วย เก่งมาก เท่าไหร่คะ ตารางร้อยเขียนเปลี่ยนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้หนึ่งร้อย เลขไทย หนึ่งร้อย ตัวหนังสือ หนึ่งร้อยหอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่งรออยรอยไม้โท ร้อย คุณครูขอสต็อปตรงนี้แป๊บหนึ่ง เพราะอะไรรู้ไหมคะเมื่อวานนี้คุณครูเเจออะไรบางอย่างตรวจคะแนนไม่ใช่ค่ะตรวจสมุดไป นักเรียนมีบางคนนะ บางคนบางคนไม่ได้พูดทั้งหมด สมมติว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหมสมมติว่าเขียนว่าเก้าร้อยเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเอาแบบนี้เนาะ แบบนี้เนาะอ่ะแล้วก็เขียนเป็นเลขไทยสมมตินะคะสมมติ เลขไทยนี่ตัวเลขฮินดูอาราบิกอันนี้ตัวเลขไทยใช่ไหมคะ อืมแล้วเขาก็เขียนเป็นตัวหนังสืออย่างเงี้ย อ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เขาเขียนแบบเนี้ย อ่ะคำว่าร้อยเนี่ยเขียนถูก เก้าร้อยแล้วก็เก้าอีก เก้ากันใหญ่เลย สิบ เก้าเอาเก้าไปอีกแล้ว ถูกหรือผิด เก้าสะกดสิสะกดใหม่สิ อ่านี่คือเก้าเก้าเมื่อกี้คือเก้าเดิน อ๋อเดินใหญ่เลยเมื่อวานเนี่ย เก้า ร้อย เก้า ก็เอาเกาไม่โทรเก้าสิบ เก้า ทีนี้ นอกจากคำว่าเก้าแล้วคำว่าแปดอ้าวสมมุติว่าแปดสิบแปดอะ ตัวตรง นั่งตัวตรง เอามือกอดอก มองที่กระดานหน้าบัดนาว ขำอะไรอะ เลขไทยใช่ไหมคะ แปดสิบแปดเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกแปดสิบแปดเลขไทย ทีนี้เวลาเขาเขียนเขาเขียน ครูก็มอง อะไรเนี่ย เผลอๆนะเอ๊ะมันเสียงอะไรแป๊ดเนี่ย นะ <laughs> แล้วก็มีกลิ่นออกมาด้วยแบบนั้นเหรอ เขียนถูกไหมเนี่ยแปดเนี่ย อ่ะบางคนอย่างนี้อีกนะ ถูกหรือผิด ทำไมมันกลายเป็นเป็ดไปได้อ่ะทีนี้ร้องกาบกาบกันใหญ่เลยโอ้ยคุณครูปวดหัวมาก เขียนแบบนี้นะคะปอแอดอแปดสออี บอสิบแปดสิบ แปดปอแอดอแปด ห้ามเป็ด ห้ามเป็ด เพราะว่ามันเป็น แปดโอเคนะ ถ้าเจออีกทีนะไม่แก้ให้แล้วก็จะเรียกมาคุย หอมแก้มหน่อยหนึ่ง <laughs> ไม่เอาอ้าวไปตัดไปที่สไลด์เลยค่ะ หนึ่งร้อยผ่านไปแล้วนะ สองร้อย นะคะต่อไปค่ะ ไหน อ่าสี่ร้อยสามสิบห้าที่บอกว่าสี่ร้อยสามสิบห้าเพราะว่ามีตารางร้อยอยู่สี่ สี่ร้อยนะคะแล้วก็ตารางสิบ สามสิบแล้วก็ตารางหน่วยอีกห้าหน่วยก็เป็นสี่ร้อยสามสิบห้านะคะ อ้าว ทีนี้ยังไม่ฝึกคิดลองทำขอเวลานิดนึงขอตัวแทนออกมา หนึ่งคนที่รู้ตัวว่าหล่อมากอ่ะ มาที่ ตัวเองนั่นแหละมา ออกมาเลยอ่าคนนี้ก็ออกมาด้วยหัวหน้าออกมาด้วย มา อ่าเดี๋ยวพี่ ช่างกล้องตัดไปที่อ่า document อ่ะ ให้นักเรียนเนี่ย กำหนด สมมติกำหนดเนี่ยเท่าไหร่คะเนี่ย สองร้อย แบบเนี้ยและให้เพื่อนตอบ กำหนดตารางร้อยตารางสิบแล้วก็ตารางหน่วยแล้วก็ให้เพื่อนตอบดีไหมคะ ดีเนาะ อ่ะลองดูนะอ่ะสมมติอ้าวนักเรียนดู เดี๋ยวนะ ซูมเอาออกไปหน่อยหนึ่ง ในจอทีวีตอนนี้ มีตารางร้อยตารางสิบและก็ตาราง หน่วยแสดงจำนวนเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่คะ สองร้อยสามสิบสองอ่ะน้องเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกน้องตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือนะ เพื่อนๆที่อยู่โรงเรียนปลายทางนะคะให้คุณครู กำหนดให้นักเรียนออกมาทำกิจกรรมตอนนี้ นะคะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกอย่างเดียวค่ะของน้องอ่าทีนี้ตัวเลขไทย ตอนนี้หัวหน้าเหมา ทั้งตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือ เอาขอตัวแทนออกมาอีกสองคน ใครเอ่ยเร็ว ใครออกมาได้ได้คะแนนเยอะนะบอกซะก่อนเออ เอาออกมาเลยตัวเล็กตัวเล็กออกมาค่ะ พี่โก้ก็ออกมาด้วยมาพี่โก้ออกมาด้วยอุ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะ ให้ให้น้องเข้าไปก่อน คุณครูเรียกสองคนนี้ออกมาเดี๋ยวคนน้องค่อยออกมานะ อ่าสองคน สองร้อยสามสิบ สอง โอเคกำลังจะปีนเขาเลยใช่ไหม <laughs> อ้าว ถูกไหมคะนักเรียนถูกไหมถูกอ่ะปรบมือให้เพื่อนด้วย อ้าวต่อไปสองคนนี้ เอาโจทย์ใหม่มั่งกี่ร้อยดี อ่ะตารางสิบทีนี้เอาขยับมานิดนึง อ่ะขยับมานิดนึง พอยัง ดูซิในจอจะ มองเห็นไหมอ่ะดูในจอก่อนมองเห็นไหม อ่ะชิด อ่ะอ่ะเอาห้าก็เอาห้า ขยับมาหน่อยค่ะเพื่อนมองไม่เห็น อ้าวทีนี้นักเรียนปลายทางดูนะดูนะคะ ในจอทีวีตอนนี้ มีตารางร้อย ตารางสิบแล้วก็ตารางหน่วยตารางร้อยมีกี่ร้อยคะ ตารางสิบมีกี่สิบ ห้าสิบตารางหน่วยมีกี่หน่วย อ้าวสองคนนี้ไปช่วยกันเขียน ใครที่ออกมานี่ได้คะแนนคนละร้อยนะคะคนละหนึ่งร้อยเพิ่มเพิ่มจากที่มีอยู่แล้วร้อยหนึ่งนะคะ สี่ร้อยเท่าไหร่คะ ห้าสิบห้าเก่งมากเลย อ้าวคู่ต่อไปบัดดี้คู่ต่อไปเตรียมตัวนะ อุ้ยเขาสามัคคีกันดีจังเลยเอาตัวเองเขียนตรงนี้เดี๋ยวเขาจะเขียนตรงนี้น่ารักมากเลยอ่ะ สี่ร้อย ห้า สิบ โอ้โหเยี่ยมมากเลยปรบมือเพื่อนด้วยค่ะเก่งมากอ้าวบัดดี้คู่ต่อไป มาแล้วมาแล้ว อ้าวเปลี่ยนโจทย์ใหม่ สองร้อยเหรอ ขอแปดกับเก้า ขอให้มีเลขแปดกับเลขเก้าดูซิว่าจะเขียนถูกไหม สี่ร้อยเหรอคะอ่ะสี่ร้อยอ่ะ เท่าไหร่คะ หก เจ็ด แปด แปดเหรอคะ อ่ะตารางหน่วยไว้ตรงนี้แล้วกัน คุณครูอยากได้เลขเก้าด้วยได้ปะ ดูซิจะเขียน อ้าว แป๊บหนึ่ง โอเคไหม เอาล่ะ เพื่อนตั้งโจทย์เองทำเองทุกอย่างเลยบอกว่าสี่ร้อยเท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ มีตารางร้อยอยู่ สี่ร้อยตารางหนุตารางสิบ เก้าสิบ ตาราง หน่วยอยู่เท่าไหร่คะ เก้าเอ๊ะคุณครูเอานี่ออกดีกว่า เออสี่ร้อยแปดสิบ เท่าไหร่คะเก้าอ้าวน้องไปไปเขียนต่อเลย ดูสิ จะเป็นแปดหรือจะเป็นเป็ด จะเป็นแป๊ด หรือจะเป็นเก้าเดินก็ไม่รู้ เอาเดี๋ยวดูกัน สี่ร้อย แปดสิบเก้า เอาเร็วๆค่ะลูก เขียนเร็วๆสี่ อ้าวเพื่อนๆรอลุ้นนะคะ สี่ร้อยแปดสิบ อ่าแปดรอดไปแล้ว <laughs> รอดไปแล้ว โอ้โหเยี่ยมมากเลยปรบมือเพื่อนด้วยค่ะ โอ้รอดตัวสี่ร้อยแปดสิบเก้าเอาละทีนี้นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมา ฝึกคิดลองทำ อ้าว